อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับไป อ่าเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เฮ้ยเคนจิเจออะไรก่อนนี้เลย ปลาอะไรครับ ปลาข่าป่ะ
ไป
ไม่ใช่
ครับ
อ๋อปลาคาร์ฟโอ้โหเคนจิรับมุกด้วย ว้าว อ่าเข้ามา เราจะเจอปลาก่อนเลยนะครับ งูหลามยักษ์ โอ้เคนจิดูดิเคนจิ เคนจิยืนดิดิโอ้ตัวใหญ่มากๆตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ นี่งูอะไรครับ งูหลามยักษ์ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
ไม่มีอะไร
นี่เหล่าโกเรียกเราไปดูแล้ว
พี่น้องพี่โจไป
มิกกี้เห็นนกไหมคะ มิกกี้ดูนกสิลูก
พี่ทับพี่โจ
มิกกี้ดูนกดิลูกอ๋อนกนก
พี่ทับพี่โจ
เนี่ย อ่านี่เป็นบ่อปลาดุกเผือกครับเคนจิเคนจิเห็นยังครับ
แล้ว
เห็นแล้วเหรอ
มัน
ตัวอะไรเนี่ยหนูแฮมสเตอร์ป่ะเนี่ยลูก ตรงนี้มีงูนะครับสามารถถ่ายรูปคู่ได้ แล้วก็มีนกปากขอ นี่อยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้เลย อาเคนจิเรียกป๊าป๊าทำไมครับวันนี้มีอะไรเอ่ย ปลาอะไรเนี่ยปลาข่ากับปลาพวงน้ำเงินนะครับ อ้าวเคนจิมาแล้วก็หนีไปอีก ไปแล้วไปหาน้องแฝดดีกว่า ลิงกระรอกครับ มีข้างล่างไหมลูก นี่เป็นบ้านของเขาไง นี่ลิงกระรอกนะครับ นกเขาอินทรียูเรเซียครับ
มาดูอินโบไ
ตัวนี้เหยี่ยวแฮร์ริสนะครับ
มาดูเมฆมุตเต
ไปดูอะไรลูก
เมฆมุตเตเนี่ย
นี่ตัวอะไรอ่ะ ลิงมาโมเสสตัวไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้นี่ไงลิงเคนจิ ลิงมาโมเสสนะครับ วิตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย meerkat โหยดูเลย ไหนทำท่านอนดิมิกิทำท่านอนดินอนไง โอ้ยนอนงี้เหรอ เอ๊ะเหรอเอ๊ะเหมือน meerkat เลย นอนหงายสบายเลย โอ้ยข้างบนเป็นตัวอูฐใหญ่ รูปปั้นอูฐนะฮะ มิกกี้ดู prairie dog เร็วลูก สัตว์หลากหลายมากนะครับที่นี่ อันนี้เป็นโซนแรกเราสามารถดูใกล้ชิดได้นะครับ แต่ว่าห้ามเอามือไปจับ ใช่ไหมครับน้องมิกกี้ น้องมิกกี้ดู prairie dog อยู่ค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย ชอบไหม ชอบไหม มิกกี้ชอบไหมคะ มีสล็อตด้วยนะครับ อยู่ข้างในฮะ มองไม่ค่อยเห็น อ่า มีน้องสล็อต แมวสฟิงค์นะครับ หันก้นให้ จากโซนแรกนะครับ ที่เมื่อกี้เราเห็นกันชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าโซนด้านในนะครับเขาจะเป็นโซน โซนอะไรต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ Bush Baby ป๊าป๊าหาไม่เจอ อันนี้เป็นตุ่นปากเป็ดนะครับ แล้วก็ตัวกินมดหนาม อยู่ไหนวะ ป๊าหาไม่เจอ ป๊าป๊าถ่ายรูปนานเหรอลูก โอ้ไม่ตามเคนจิไปเลย นี่อะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรอะครับ
วัว สุนัขจิ้งจอก
ว้าว ตัวอะไรเอ่ย
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก ใช่เหรอ อ่า เราออกมาอีกโซนหนึ่งเป็นโซนเริ่มเป็นโซนสัตว์ตัวใหญ่ๆแล้ว อ่า เคนจิจะให้อาหารสัตว์แล้ว อ่า ค่อยๆให้นะ อ่า ค่อยๆใกล้ๆลูก ยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆ อืม อ่า แล้วตัวนี้ด้วยตัวขวามือนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเขากินเองลูก อืม สามารถซื้ออาหาร ให้กับสัตว์ ยี่สิบบาทนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมี ควายแคะวัวแคะ นะครับ มีแพะ แกะ สัตว์ก็จะหลากหลาย อ่า ยิงเอาใกล้ๆเลย เอาปากก้า ว้าว ส่วนนี้เขาก็อยากกินครับ โอเค วัวนอนอยู่นะครับ วัวแคระ น้องกระต่ายด้วย อันนี้เป็นแพะแคะนะครับ โอ้ยโอ้ย แพะแคะ โอ้ยเยอะเลย แพะแคะครับเคนจิ แพะเด็กแพะแคะ อ่าให้ให้น้องให้น้อง โอ้ เอ้ย อ่าให้น้องเป็นคนให้ค่ะ อ่าเดี๋ยวมาม่าเข็นเข้าไปใกล้ๆมาม่าจับดีๆดิ เฮ้ย โอ้หมดแล้ว อืม มิกิป้อนมาด้วย
ตรงนี้ก็ลูก มิกิไม่ยอมปล่อยนี่
มิกิปล่อยดิลูก
ปล่อยปล่อยสิลูกปล่อยปล่อยให้เขากินไป
ว่าอย่าอย่าเพิ่งให้หมดดิ ให้มิกิถ่ายบ้าง
ไม่เอา ไม่ได้ลูกให้เขากินให้เขากิน
มิกิไม่ยอมปล่อยนะครับ
จะกินเองด้วย
จะกินเองด้วย
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้
นี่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 มาให้ตรงนี้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆตัวสีดำด้วย
โอ้ยมิกะตื่นเต้นใหญ่เลย น้องมิกะให้อาหารยังคะ น้องมิกะให้อาหารยัง ให้แล้วใช่ไหม ให้แล้วค่ะ ชี้ดิชี้ มาแคะ โอ้ยมาแคะ มาแคะนะครับ ตรงนี้มีเป็ดด้วยนะครับ ลิงนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ป๊าป๊าถ่ายจากด้านบน ไปไหนแล้ว สะท้อนกระจก ก็เอ๋ มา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  โซนนี้เขาก็จะมีกระจกอยู่ด้านบนให้ลิงเหมือนเราวิ่งอยู่บนบนบนหัวเราอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ อุ้ย ตัวนี้ลิงมาโมเสสอีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้ว ก็เอ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น ปลา อ่าเป็นปลานะครับ ปลาดุกยักษ์ปะ ปลาไม่แน่ใจว่าปลาอะไร นี่จะเป็นนกหลากหลายชนิดนะครับตัวใหญ่มากตัวนี้ ต้องระวังนิดนึง อ่า นิ่งเลย มีสองตัวนะอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งอ๋อมีตัวนี้ตัวหนึ่งด้วย เดินมาแล้ว เอ๊ะ ถัดจากนกก็เป็นบ่อปลาเล็กๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะ เราจะสามารถซื้ออาหารเลี้ยงสัตว์ เป็นโซนๆได้นะครับเขามีบริการให้อยู่ นะครับ ตรงนี้มีปลาไหลมอเล่กับฉลามครีบดำ ฉลามครีบดำนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูใกล้ๆกัน เนี่ยฮะ ฉลามครีบดำ แล้วมีปลาไหลอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยครับ อยู่ในท่อ นี้เดินต่อมาเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูกัน ลิงลิงเล่นกันโอ้ยโอ้ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน เขาเล่นกันครับ น้องมิกิตกใจไหม มิกิง่วงแล้วค่ะ โอ้โอ้ไม่ว่าไม่ว่า หนูแกตเตอร์เผือกนะครับ หนูเดกู อันนี้น้องแรคคูนนะครับ อุ้ยเขามองหน้าด้วยอะ ล็อกไฮแลต น้องล็อกไฮแลตนะครับ บรรยากาศโซนสัตว์เลื้อยคลานกับพวก สัตว์ที่อยู่ในกรงก็จะประมาณนี้ เจอ
กินไปหลับคาชามหรือไงกัน
เจอดาราอีกแล้ว
หลับคาชามอย่างเงี้ย
น้องกินน้ำอยู่ หรือหลับคาชามไม่แน่ใจ หนูฮิปโปนะครับหนูฮิปโป เป็นหนู โอ้โห ตัวนี้คืออีเห็นนะอีเห็น มองผมอยู่มองฟ้าอยู่ อีเห็น น้องกระรอกเผือกแดง อากูติ ไม่รู้จักเลย ประมาณนี้ แมวคาราคอล น้องนอนอยู่ ไม่ออกมาโชว์ตัวเลยครับ แมวเซอร์วอล อืม ได้เห็นใกล้ๆเลย น้องหลับอยู่ ตัวแมวเซอร์วอลนะครับ น้องดูซักเงาเงาเลย ต่อไปจะเป็น